ตอนนี้กำลังพานางมากินเหล้าไทยเย่이렇게 태국 어, 한국 없어 맞지?
예, 그 물고기 맛,
뭐야?
물고기 맛.
Fish? 어, fish, fish, fish. 아니 그냥 네 เดี๋ยวให้คุณนางทำโอเค then open วันนี้พานางมากินเอ่อเหล้าเหล้าไทยอันนี้그냥 이렇게 아 예 맞지
여기
아니야.
이렇게 해가지고 하면 되잖아.
아 진짜? 어, 어떻게 알아?
그다 그렇게 하는 거 아니야? 그다 그런 거 아니야?
아, 아니야.
아니 잔을 잔이 예쁘잖아 잔이 이렇게 예쁘잖아.
아, 그냥 오케이. 아니
이게 너무 예쁘네.
그냥 소다 해. เดี๋ยวดูว่านางจะทำเป็นไหม
그럼 이거
อ่าอ่า 맞지 맞아 맞아. 어, 왜 조금 이렇게 해.
나 많이 싫어해.
이렇게 해.
배 참, 아,
แซงโซม
생선,
เออ
생선.
ยำวุ้นเส้นสองถ้วยแล้วนะครับ อันนี้คือยังคะโมโกมาชนแก้ว 잠깐. 그냥 이렇게 해. 음. มาชนแก้วกัมแบทำไมแก้วรู้สึกเข้มจังวะ
아, 독한 거 아니야?
어떻게
아, 독하니까 모르겠다.
그냥 먹고 안 돼. Strong. 음. 사십오? 사십,
사십 도.
사십 도.
근데 이거 타니까,
아, 네, 맞지.
네, 네.
어, 같이, 어, 얼음.
어,
어.
피가 너
ตอนนี้ที่ร้านนะครับ มีคนเยอะมากนะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้ตอนนี้ก็เพิ่งไป จากตอนแรกไม่มีใครเลย แล้วก็ไม่มีคนไทยนะครับ เป็นร้านอาหารไทยที่ไม่มีคนไทยนะครับ มีแต่ไม้คนเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทั้งยี่สิบท่านนะครับ แล้วก็สิบเก้าท่านนะครับ วันนี้วันหยุดผมนะครับ ผมออกมาเที่ยวคนเดียวประมาณห่างจากที่พักประมาณสักนู่นน่ะเซงกาเอ่ออันเนี้ยเม็ดเม็ดกิโลยอนยอนซานอยู่กี่วะเม็ดกิโลอืม
그냥 시간은 ten, ten minute.
ten minute 안 멀어 어 걸어가 안 돼, 안 돼. 걸어가 안 돼, 안 돼. <laughs> 우리 그냥 걸어가. 어? 같이. <laughs>
아, 근데 오늘 내가 신발을 지금 이거 신어가지고
왜? 괜찮대. 괜찮나.
신발을 이거 신어가지고 운동화
<laughs> 나 운동,
워킹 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 아니야 워킹가.
어, 어. 운동 팔, 칠팔, 어, 너, 음. 어, 사람, 어, 세, 누나, 예뻐. 안녕하세요. 안 예뻐? สวยไหมสวยไหม 누나สวยไหม นางชื่อนางสาวจิน <laughs> ขี้เหล้า มาจินยกยกยก แต่รู้แต่ว่าผู้ชายเกาหลีโต๊ะแถวเนี้ย มองเยอะมาก มองไหมกับสองคนเนี้ย สวัสดีครับน้องน้ำตาล อร่อยครับ อร่อย
아우, 누구야 근데?
โอ้ย많아 이십삼 사람 아, 봐봐. 이십삼 사람 봐봐 지금 이십사. เออยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ใครสนใจจะมาทานอาหารที่ร้านไทยนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยแต่คนเกาหลีบริหารจัดการนะครับ แล้วก็เอ่อทำอาหารเองด้วยนะครับ ไม่มีคนไทยอยู่นะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็ไม่ค่อยมีคนไทยมากินนะครับ ส่วนมากจะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับ ก็คือ ส่วนมากก็คือคนเกาหลีแหละมากินนะครับ นี่เมนูนี้นะครับ น่าอร่อย 이렇게 태, 아, 한국 없어, 맞지?
한국?
어, 한국, 어, 이거 얼음, 소다 안 해, 맞지? 해, 안 해?
한국?
어,
코리아? 어, 하, 있지.
아, 없어.
없다고?
어,
양주 있어. 코리아.
있어? 어, 진-
마트, 마트 있어.
어, 진짜? 어, 다음에 우리, 어,
마트 있어.
어, 이거는 진짜, 어, 뭐,
Korean, Korean 양주 비, 비, 비싸, 비싸.
비싸?
Korean 사,
สวัสดีครับน้องป๊อบอบบี้ มองคนสวยหน้ากาเดี๋ยวจะได้หนุ่มใหม่ละ อะยัง อืม โอ้ยุ่งยาก ตอนแรกก็นึกว่าไม่ค่อยมีนะตอนนี้มีมีแล้ว หน้าแดงแล้วนางหน้าแดงแล้ว
이렇게 먹으니까 모르겠다. 맞지?
อันนี้ โอเคแฮ บาจี อ๋อ
이렇게 하는 거 아니다. 이렇게 말.
<laughs> อ๋อ โอเคโอเค good good เขามองคนน่ารักแบบพี่ไง อืมน่ารักจังเลย คนนี้เนี่ยนะ อยู่เป็นเพื่อนพี่ไม้ตลอดเลยแล้วก็ คอยให้กำลังใจพี่ไม้ตลอดเลยขอบคุณมากนะครับน้องอย่ารักกูเพราะมึงเหงา อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะตบปากเดี๋ยวนี้เลย ตบปากโต๊ะข้างๆก็มองคนสวย คือสวยทั้งสวยทั้งคู่น้องออบบี้สวยทั้งคู่จ้ะอืม
이거 매워, 매워.
อ๋อบาจี้
응, 응, 매워.
เออบาจ่าบาจ่า
응, 응.
이거 매워 이거 다 매워 어.
맛 없 다.
왜 맛없다.
맛 없다, 이거.
<laughs> 나 좋아. 안 매워 안 먹어. 어.
이거 맛이 없.
이거 뭐야?
이거 뭐 안 매, 안 매워, 이거?
이거는? 이거? 이거?
Like?
아, 좋아. 어, 좋아해요. 좋아해.
안 매워?
안 매워. ถามว่าไม่เผ็ดอ่ะ ยำวุ้นเส้นจานที่สองเลยนะครับ อ๋อ
어, 왜? 왜?
อันเนี้ย
우리 pig, pig,
<laughs> เออ
pig. 어,
ชนแก้ว
마이크, 나 pig, pig,
พริกอันนี้
Pig.
พริกอันเนี้ย โอ้ย กุลนัทชอบเพื่อนพี่น่ารักดีเอ่อ나는 친구 말 누나 예뻐 and uh, cute cute 어
남친구?
어 아니 여자 남자 몰라. <laughs> 누나 어 your friend lovely lovely 뭐야 lovely
러블리 사랑스럽다.
어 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 어. 사람 지금 찐 사람은 좋아. 음. 나 싫어. <laughs> เพราะมันคือชีวิตของเราไม้สวยมากขอบคุณมากครับแหมฟินจังเลยนะครับพี่ไม้ใช้ชีวิตเต็มที่เลยจ้าคุณสศิยวันนะครับขอบคุณมากนะครับสศิยวันอัคฮัตขอบคุณมากนะครับก็คือเราจะมีความสุขในช่วงที่เวลาที่เราอยู่กับใครสักคนหนึ่งได้นะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เรากลับไปสู่วิถีชีวิตของตัวเองจริงๆอย่างเช่นว่าพักอยู่คนเดียวกินคนเดียวนอนคนเดียวมันก็ทำให้เราเคว้งคว้างเหงาบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้มีเขามาอยู่ด้วยเนี่ยเราก็โอเคแต่ความจริงแล้วเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดนะครับถ้ามีเวลาอยู่ด้วยกันตลอดก็ดีมันก็จะคลายเหงาได้บ้างแต่ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้เหงาอะไรมากนะเพียงแต่ว่าเรามาทำความเอ่อยอมรับมาทำความยอมรับชีวิตของเรานะครับว่าจริงๆแล้วการอยู่คนเดียวดีที่สุด
뭐라 고?
뭐
뭐?
아 괜찮아
야, 나 아- 알아, 근데?
어,
어떻게 알아?
어 <laughs> 괜찮아
어떻게 알아?
괜찮아.
어떻게 알아? 어떻게 아는데?
어, ช่างมัน 지금 사람 없어. สวัสดีครับ เจอหน้าพี่ไหมอย่าเพิ่งหายไปนะพอดีอย่างที่บอกอ่ะคือไม่ได้คิดจะเปลี่ยนสถานะทางเพศเออ <laughs> ไม่ใช่นะครับแค่แบบว่า why เว้ย
어, 마, 마이크 막, 탤런트, 탤런트야.
อืมอืมสวัสดีครับสวัสดีมาใหม่นะครับเข้ามาใหม่
아유, 야, 카, 소디카?
อืมสวัสดีครับมิน안녕하세요 남자เซ
음, 소디카.
남자 여자สวัสดีค่ะ
음, 소디카.
ผมอยากดูพี่ไม้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะ
마이크 이탈리아, 이탈리, 이탈리아.
이탈리아? 누나 이거 진짜?
그래. 만져봐. 왜?
왜 이거 다?
진짜야, 이거. 어, 왜?
어, 다 진짜?
어,
페이스 진짜?
얼굴?
어.
만져봐, 커.
아니 사람 물어봐 누나. 어, 머리 머리 이거
음, 헤어, 헤어.
아니 아니, 머리 아니야. 어.
헤어, 헤어.
해 뭐야?
헤어,
해 뭐?
헤어, 헤어.
아니 코리안
머리.
아니 머리카락.
머리카락.
어. <laughs> 뭐야?
아, 진짜 나오고? 어, 좀 만져보라지.
어,
아, 아파.
안 진짜 바지?
진짜 바지. Why?
또 왜, 어, 다 똑같아. 왜, 왜 해?
음, 항상 똑같이 각자 와이프 똑, 와이프도 똑같이 봐.
아니, 나 안 똑같아.
근데 진짜지, 이렇게.
<laughs> 어, 오케이, 오케이, 예뻐, 예뻐.
왜, why? 왜 이상해, 왜?
아니, 사람 물어봐. 지금 십오 분 사람, 무- 누나 좋아. 지금 사람아 다, 누나 싫어. 지금 누나 좋아. 음,
아, 싫어. 하지 마라, 제발. 하지 마.
그 사람 좋아해.
응?
진짜? 아, 오케이, 나. สวัสดีครับ
뭐 하는 거야, 그거?
왜?
아니, 빨리, 빨리. 나 얼굴이 왜 그거 가짜 같아, 근데? 어.
어, 맞아.
<laughs> 아니, 왜, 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 왜?
아니?
아니, 얼굴이 왜 가짜 같아, 근데?
어,
Nose?
여자, 여자 사람 조금 있어. 응, 이모 이렇게 다 없어. 어,
아, 이렇게 있다고? 코가? 어. My father, father.
나도 엄마 없다.
엄마도 없어.
나, 어, 없다.
나 is father.
아빠 어디 있어?
아빠 die.
응.
아빠 die. Two years die.
왜?
아, 아빠가
Cancer? Cancer 알아? Cancer. 몰라.